พาทุกคนไปดูเกี่ยวกับการทำแกงส้มทุเรียนหมอนทองกันนะคะ ที่ปากแจ่มรีสอร์ทหมู่ที่สาม ตำบลปากแจ่ม อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังนะคะ เจ้าของรีสอร์ทคือนางรัชนีพร อุ่นตระกูล หรือป้าตุ๋ยนะคะ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี โดยป้าตุ๋ยได้เก็บเอาทุเรียนหมอนทองที่ร่วงหล่นจากพายุลมฝน ซึ่งจะเลือกเอาทุเรียนลูกที่ไม่สุกไม่อ่อนกำลังดีนะคะ หรือที่ทางปากใต้เราเรียกว่าเป็นมันควายนะคะ คือเนื้อยังแข็งอยู่ สีเหลืองอ่อนๆ หอมเล็กน้อย นำมาทำแกงส้มทุเรียนหมอนทอง ซึ่งกลายเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านไปเลยนะคะ ซึ่งเมื่อนักท่องเที่ยวกินแล้วก็จะติดใจในรสชาตินะคะ เพราะมีความนัว ความนุ่ม คล้ายกับกินเผือก แต่อร่อยกว่านะคะ เพราะมีความมันความหอมเล็กน้อย แต่ไม่มีกลิ่นทุเรียนนะคะ ทำให้คนที่ไม่ชอบกินทุเรียนก็ทานได้ โดยถ้าหากจะทำแกงส้มนะคะ ก็จะใช้เฉพาะทุเรียนหมอนทองเท่านั้นนะคะ เพราะมีเนื้อเยอะ เม็ดลีบ ซึ่งป้าตุ๋ยก็ได้โชว์ฝีมือการทำเมนูแกงส้มเองเลยนะคะ ให้นักท่องเที่ยวที่มาพักในรีสอร์ทได้ทานกัน พร้อมกับเมนูอื่นๆด้วยนะคะ อีกหลายอย่าง ซึ่งได้ทำมาเป็นเวลาสองปีแล้วนะคะ โดยในปีนี้นะคะ ทุเรียนหมอนทองร่วงหล่นมากกว่าปีที่ผ่านมา เพราะมีฝนตกชุก นักท่องเที่ยวจึงได้ไม่พลาดที่จะทานแกงส้มทุเรียนหมอนทอง ฝีมือป้าตุ๋ยกันแทบทุกวันเลยนะคะ ซึ่งป้าตุ๋ยก็จะทำแกงส้มทุเรียนหมอนทอง ขายเป็นหม้อๆนะคะ พร้อมกับกับข้าวพื้นบ้านชนิดอื่นๆด้วย อย่างเช่นต้มกะทิผักเหมียง ลูกปลาทอด น้ำพริก พร้อมผักเคียง และอื่นๆตามฤดูกาลนะคะ โดยป้าตุ๋ยจะขายเป็นเซตๆนะคะ เซตละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยทานได้ ห้าถึงแปด คนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทุกอย่างปลอดสารเคมี และใช้พืชผักจากในสวนของชุมชน ที่ชาวบ้านนำมาขายนะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ที่นอกเหนือจากเวลากรีดยางพารา สำหรับแกงส้มทุเรียนนะคะ จะมีให้กินตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ สำหรับแกงส้มทุเรียนนะคะ เมื่อกินกับเมนูอื่นๆแล้วพร้อมด้วยผักเคียงก็จะลงตัวมากเลยทีเดียว ส่วนใครหรือท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจปากแจ่มรีสอร์ทหรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า หก สี่ สาม ห้า สี่ นะคะ
ที่ทุเรียนมันกำลังออกผลแล้วก็กำลังแก่ๆยังไม่สุก นะคะ เป็นช่วงกรกฎา สิงหา ต้นเดือนกรกฎาก็เริ่มจากต้นเดือนกรกฎาไปก็จะ ทานได้แล้วค่ะแกงส้มทุเรียน แต่ถ้า ปีไหนแต่ปีนี้นะได้กินเยอะเพราะทุเรียนมัน ไม่สุกมันก็หล่นค่ะ เพราะธรรมชาติฝนมันตกเยอะ แล้วทุเรียนไม่ทันแก่จัดมันก็หล่นลงมาเลย ก็ต้องเอามาแกงได้ค่ะ แต่สมมุติว่าถ้าว่าไม่มีทุเรียนหล่น เราก็สามารถขึ้นไปตัดไม้ คนที่จะเข้ามากินแกงส้มได้ค่ะ
จะเลือกเนื้อแบบไหนที่เอามาแกงได้
อ่าเนื้อมันแก่แก่แต่ว่ายังไม่แก่จัดประมาณเกือบจะสุกแต่ว่าไม่สุกนะคะ เอามาแกง ถ้าอ่อนเกินก็แกงไม่ได้มันไม่อร่อย มันมันรสชาติมันจะจืดค่ะต้องประมาณกลางๆแก่ๆนิดๆเอามาแกง
ให้รสชาติยังไงคะ
รสชาติของมันแกงแล้วมันจะอร่อยนะกินหวานมันจะไม่ออกกลิ่นทุเรียน แกงออกมาแล้วจะอร่อยมาก คล้ายๆกับเผือกเลยนะกินแล้ว มันอร่อย อร่อยกว่าเผือก
ลูกค้าเข้ามาเขาสนใจเขาสั่งซื้อนี่เราขายยังไงคะ
ก็อาหารก็มาเหมือนเป็นชุดอะค่ะ ถ้ามาสิบคนก็เป็นสองชุดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ช่วงหน้าทุเรียนลูกค้าเข้ามากินแกงส้มทุเรียนมากไหมคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยเอียงเท่าไหร่ค่ะเพราะฝนมันตกเยอะ ลูกค้าก็น้อยลดน้อยลงค่ะ
เราเริ่มทำแกงส้มทุเรียนมานานกี่ปีแล้วคะ
สองปีค่ะ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ก็ใช้ได้ค่ะ
สามารถที่จะแกงกับอะไรถึงจะอร่อยที่สุดอะคะ
แกงกับปลาดีกว่าเพื่อนเลยค่ะ ทุเรียนแกงส้มใช้ปลาสดๆปลาดีๆ รสชาติมันจะอร่อย รสชาติแกงส้มทุเรียนอร่อยมากค่ะ
แล้วสายพันธุ์ทุเรียนที่สามารถเอามาแกงส้มได้นี่เป็นพันธุ์อะไรคะ
หมอนทองนะคะ พันธุ์อื่นแกงแต่ว่ารสชาติมันจะแพ้หมอนทอง หมอนทองรสชาติมันจะอร่อยค่ะเพราะเนื้อมันเยอะเมล็ดมันนิดนึงค่ะ
ใครถามอะไรนะใครสนใจติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ทางเพจปากแจ่มรีสอร์ทค่ะ เบอร์โทร
เบอร์โทร
ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า หก สี่ สอง เก้า สี่ ค่ะ เจ๊ตุ๋ยปากไก่ห้วยยอด